ผมก็ขอสวัสดีคนดู วันนี้อยู่เกมวันพีช bounty rush อยู่กับนัทมัสยิดนะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสอง พฤษภาก็คือเป็นวันวันวันเกิดของผมเองนะครับผมวันเกิดทั้งทีวันนี้ผมจะมาแจก ไอ ดี นี้ไปเลยนะเป็น ไอ ดี รองผมเองนะเออผมบอกเลยเป็น ไอ ดี รองผมเองนะครับ มี อี เอ็กซ์ มากมายเลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะว่าจะเก็บไว้แจกตอน สองพัน sub แต่ว่าไม่เป็นไรแจกเลยแล้วกันวันเกิดนะครับมีกราฟ มีซันเอ้ยมีอะไรวะซาโบมีคูซันมีอาคาอินุแล้วก็มี legend ใหม่ๆ ก็ไปเลือกสรรเล่นเอาแล้วกันนะครับผมก็แจกประมาณให้แล้วกันนะครับผมแต่ก่อนจะแจกเดี๋ยวผมขออนุญาตขอถลุงเพชรสักหน่อยหนึ่งนะเออเผื่อแบบบางคนเขาจะแบบเข้าจาก iOS อะไรนี้เราจะให้สู้กันไปเลยแล้วกันนะครับใครจะเข้าก็แล้วแต่นะฮะ แต่ขออนุญาตถลุงเพชรก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมขอสุ่มตู้ อี เอ็กซ์ ไอ้พวกนี้แล้วกันนะนี่ตู้รวม อี เอ็กซ์ อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะก่อนที่จะแจกนะครับผม แต่ผมมีอะไรดีๆมาแนะนำ
พี่นัทพี่นัทมีตู้ใหม่มาแต่ผมยังไม่มีเพชรสุ่มเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องที่นี่เลย One Fish Shop เว็บสุ่มรหัสราคาเพียง สิบ บาทเท่านั้นมีโอกาสลุ้นรับ ไอ ดี ดองเพชรติด อี เอ็กซ์ เพียง สิบ บาทเท่านั้นโคตรถูก และยังมี ไอ ดี ดองเพชรจำหน่ายมากมายหลากหลายราคาทั้ง iOS และ Android บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ นอกจากนี้ยังสามารถซื้อผลถาวรอย่างผลมังกรสุดเท่จาก map Blox Fruits สามารถซื้อได้กับ One Fish Shop ถ้าสนใจ ลิงก์อยู่ใต้ description โอเคนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ One Fish Shop นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยนะครับตู้รวม อี เอ็กซ์ นะ เราสุ่มประมาณเก้าร้อยเพชรดูดิจะได้ไหม ไป สุ่มกันเลยดีกว่า เพื่ออาจจะแบบหลุดหลุดได้ขึ้นมา อุ้ยมีธงแดงมีธงแดง ได้ไหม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  แล้วเป็นสายโร่ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห ชูโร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 มาแต่ไกลเลยซีซ่าคราวนะครับไม่ใช่อะ ไปกันต่อ ก็เดี๋ยวแจกให้นะครับผมนะดู ข้ามไปเลยได้ชอปเปอร์ไม่รู้ว่าจะได้ อี เอ็กซ์ เพิ่มอีกตัวไหมนะเอออาจจะเป็นไปได้อยู่ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่รอดูรอดู จะได้ อี เอ็กซ์ เพิ่มอีกตัวโอ้โหเกลือจัดอันนี้ป๊อปแล้วเป็นสายโร่ตัวอะไร หุยคาตาคุริป่ะ แต่มันไม่ใช่ อี เอ็กซ์ ไงเป้าหมายเราคือ อี เอ็กซ์ สักหนึ่งตัวนะ ทำให้ดีนี้มี อี เอ็กซ์ เพิ่มไปอีกอะไรเงี้ย แจกเลยครับผมให้เพื่อนๆได้ไปเล่นกันเนี่ย แบบแบบมีคนคอมเมนต์ขอแบบหุย โอ้โหไดมอนด์โจดไอ้เหี้ยตกใจหมด นึกว่าเย็กมาแล้ว กอดเอเนรูกอดเอเนรูรู้กันอยู่ ต่อไปการตีตัวระดับตำนาน เฮ้ย สีทองมาดิ สีทองไม่มาแล้วข้ามไปธงแดงอันนี้สายวิ่งแล้วเป็น เฮ้ยบิ๊กมัม ไอ้เหี้ย ได้เย็กจริง ไอ้สัตว์ ได้เย็กกว่าคนดู เอาว่ะได้เย็กเพิ่มอีกตัวหนึ่งว่ะไอ้น้อง หูยังสุดอะคนดูครับ ได้เย็กเฉย แต่เป็นสายโล่แล้วเป็น เทอร์เบิล ผมดูเงาก็รู้แล้ว เฮ้ยได้เอ็กเฉยเลย ได้บิ๊กบัมวิ่งว่ะ โอ้โห อันนี้เกลือแบบเกลือเจ็บ เชี่ยได้มาแล้วตัวหนึ่ง ทำให้ผมดวงดีจังว่าเรื่องของการเปิดตู้รวมเอ็กเนี่ยคือคนอื่นบางคนแม่งไม่ได้เลยเลยนะเว้ย แต่ผมยังพอได้ติดบางตัวเฮ้ย โอ้ยสัตว์ตกใจเฮียนึกว่าร่างเอ็ก กูลืมเฮียเดี๋ยวข่าวตัวนี้อีกแหละ หลอกกูทุกรอบ แต่เขาจะทำ เอ็ก ให้มันเหมือนตัวรีเจนทำไมวะเนี่ย โอ้ยสโมเกอร์ เอ็กกระสอบทราย ไว้ก่อนเลยตัวนี้ โอเคโลนี้แหละที่เราได้บิ๊กมัมต่อไปดูดิจะได้ไหม มันทำให้ผมอยากเปิดในดีหลักเลยวะ <laughs> เผื่อได้โรเจอร์ดำผมอยากได้โรเจอร์ดำมาเดี๋ยวข้ามไปธงสุดท้ายเลย เป็นสายวิ่งแล้วเป็นโรเจอร์ดำหรือเปล่า เฮ้ยใครวะอ๋อซันจิ ผมชอบเห็นเป็นเผ่ามังกรฟ้าตลอดเลย โอเคนี่ก็มาถลุงเพชรนะครับ แล้วก็แจกเพื่อนๆไปเล่นกันนะฮะทุกคนนะครับ สิทธิพิเศษของ ไอ ดี นี้คืออะไรสิทธิพิเศษ ไอ ดี นี้ก็คือได้อยู่ในเรือของ NatngAyTv ด้วยนะครับก็คือแบบคุณได้ ไอ ดี ไปคุณก็อยู่ในเรือต่อ เล่นพร้อมเล่นตัวละครก็มีครบอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูตอนท้ายดีกว่า ว่ามันมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับ ข้ามไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บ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  ตกใจสเน็กแมนครับคนดู นี่ได้เหรียญนะครับ ก็เอาไปเผื่อใครจะไปยัดอะไรนะครับผม มาแล้วเกียร์โฟร์ ตัวเลย คาเวนดิส คาเวนดิสก็ทงทองได้เนาะ โอเคเหลือเหลือไว้เพชรสักเหลือสักร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับผมใครดังต่อ นี่ผมเอาเหรียญเอาอะไรให้แล้วกันนะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูว่า ไอ ดี เนี้ยมันมีอะไรบ้าง สมควรที่จะได้รับไปนะครับหนึ่งเลยนะครับผมเรามี เอ็กซ์ ให้แบบฟรูฟรูเดี๋ยวผมไปเปิดก่อนนะ เราได้เพิ่มมาอีกตัวเป็นบลิกมัมนะครับ นี่นะครับตัวก็ประมาณนี้แหละดูเอาแล้วกันนะประมาณนี้อ่ะจะมีตัวอะไรแต่ว่าตัวทำเหรียญผมว่าผมว่ามีเยอะ เผื่อครบจบด้วยตัวทำเหรียญนะพูดถึงตัวทำเหรียญนะเออ ดีครับเราได้บิ๊กมัม อี เอ็กซ์ ตัวนี้มาอีกนะครับเป็น อี เอ็กซ์ ใช่ป่าวะเดี๋ยวกูดูก่อนนะโอเคพูดลุงโอเค อี เอ็กซ์ ครับ อี เอ็กซ์ นี่ครับเรามีให้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อี เอ็กซ์ พร้อมกับสาม Legend ใหม่นะครับผมนี่เป็นไง ไอ ดี นี้ผมให้ไปเลยนะครับ ห้า อี เอ็กซ์ นะครับผม มีเพชรเดี๋ยวประมาณนี้นี่นี่นี่แล้วก็สิทธิพิเศษต่อไปก็คือนี่ครับ คือคุณได้เข้าเรือนัด on top แบบชิวๆได้เลยตอนนี้คือแบบคุณเข้า ไอ ดี มาปุ๊บคุณอยู่เรือนัด on top เลยครับคุณผู้ชมเรือผมเองนะครับผมเนาะเออ โอเค ก็มานี้นะครับผมแจก ไอ ดี ขึ้นแล้วกัน ปั๊บ นี่นะครับเอาไปเลยนะครับผมนะฮะ ไอ ดี อันนี้เป็น ไอ ดี รองผมเองนะครับ ห้า อี เอ็กซ์ ก็ ขอให้เล่นให้สนุกครับกับการเล่นเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม เราก็จะอยู่เป็นเพื่อนในเกมผมด้วยนะเออ ไอ ดี นี้นะครับโอเค ก็ใครได้ไปแล้วก็ดูแล ไอ ดี รักษาดีๆแล้วกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะแจกจ่ายเพื่อนๆได้ได้รับ ไอ ดี ไปเล่นนะครับผมโอเค นะครับขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืม One Fish Shop ด้วยนะครับผมนะฮะขอบคุณมากครับวันนี้วันเกิดผมอายุสิบเจ็ดขวบแล้วนะครับผมโอเคขอบคุณครับคนดูอย่าลืมติดติดตามช่องNatngAyTVไว้นะมีแจกไอดีอย่างนี้เรื่อยๆเลยละกันนะครับตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อมาให้แจกไอดีเยอะมากนะครับผมจะแจกไอดีอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับก็ติดตามไว้นะจ๊ะ